วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผมตอนนี้ก็ทีมก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมทุกคนก็ทำงานหนักเพื่อชัยชนะในวันพรุ่งนี้ครับ
มองโอกาสการแข่งขันพรุ่งนี้ยังไงว่า ของทีมเราแล้วก็ทีมคู่แข่ง
ก็ถือว่าสูสีครับออกได้ทั้งสามหน้าครับผมก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่มันอีกแมตช์หนึ่งเลยครับพรุ่งนี้ครับผม
ผลงานส่วนตัวในเกมนี้ของพี่ครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีครับเพราะว่าทุกคนก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมมาถึงรอบนี้ได้ก็อยากให้พรุ่งนี้ ได้ชัยชนะแล้วก็มีความสุขกันทุกคนครับผม
สำหรับปีนี้ก็คือแบบว่า มันมาไกลมากน้อยแค่ไหนพี่สำหรับในตัวพี่แล้วก็ในส่วนของทีมถึง
ครับ
ขั้นเพลย์ออฟจะได้เลื่อนชั้นไป T2
ครับผมก็ถือว่ามาไกลมากครับเพราะตอนแรกก็โดน เอ่อทีมอื่นมองว่าเป็นเต็งบ๊วยแต่ว่าเราก็มาถึงรอบนี้ก็ได้ก็ถือว่าต้องชื่นชมทุกคนด้วยครับที่ช่วยกันพาทีมมาถึงรอบนี้ได้ครับ
โอเคครับตอนนี้ฝากถึงแฟนบอลนะครับพี่จากทางบ้านหรือที่คนที่ตามมาเชียร์ด้วย
ครับผมก็ขอให้แฟนบอลที่ตามมาจากทางบ้านแล้วก็ที่ดูทางทีวีก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นสู่ Thaileague สองให้ได้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ